สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 26 ในบทที่ 6 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ เจอกับเซียนยุทธเฟิงแล้วนะครับแล้วก็
指缝中的光，点燃了梦魇。
ย่อยโลหิตบรรพการเรียบร้อยนะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
一路赤焰为谁编织一三灭？蓝天的风。
บทที่ 6 เรื่องเก่าคราวอดีต ได้ยินประโยคนี้ของเซียนยุทธเฟิง มู่ชิงล้วนหูผึ่งทันที นางสนใจใคร่รู้ประวัติความเป็นมาของเซียวเหยียนเช่นกัน เซียนยุทธเฟิงแม้คบหามิตรสหายมากหน้าหลายตา แต่สหายที่ทำให้เขาแยแสถึงขั้นนี้ นางกลับไม่เคยเห็นมาก่อน เซียวเหยียนบีบหมัดแน่น แววตาวาวโรจน์อึดใจถัดมาค่อยข่มความพลุ่งพล่านในใจลงสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งกล่าวเนิบช้า เซียนยุทธเฟิงคงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นของอาจารย์แล้วกระมัง ตอนที่เกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่กับข้า รอเมื่อข้ารู้เรื่องเจ้าหานเฟิงนั่นก็ประกาศต่อคนภายนอกแล้วว่าอาจารย์เจ้าประสบอุบัติเหตุขณะปรุงโอสถ วาจาเช่นนี้ข้าย่อมไม่เชื่อแน่นอน เคยคาดคั้นหานเฟิงหลายครั้ง หมอนั่นก็ปลิ้นปล้อนตลอด ข้าจึงไม่ได้คำตอบอันใด หลังจากนั้นมันก็สาบสูญจากทวีปมัชฉิม ตอนนั้นข้ารู้สึกตังหิดตังหิดว่าการหายตัวไปของตาเฒ่าต้องเกี่ยวข้องกับหมอนี่แน่นอน แต่สืบหาในทวีปมัชฉิมอยู่นาน ก็ไม่ได้ข่าวคราวของหานเฟิงอีกเลย สายตาเซียนยุทธเฟิงสะกดนิ่งบนหน้าเซียวเหยียน ขณะกล่าวเสียงหม่น เซียวเหยียนถอนใจแผ่วเบา ปีนั้นอาจารย์ถูกหานเฟิงให้ร้ายจริงๆ เปรี้ยง เซียวเหยียนเพิ่งขาดคำเสียหน้าเซียนยุทธเฟิงทะมึงทึงในพริบตากลิ่นอายสังหารโหมทะลักจากในกายทำให้อุณหภูมิของพสุธาอากาศผืนนี้ลดหวบ เดรัจฉาน เย่าเฉินมันเก็บมันมาเลี้ยงตั้งแต่แบเบาะ ทั้งยังถ่ายทอดวิชาให้มัน มันยังกล้าแว้งกัดอาจารย์ เจ้าศิษย์คิดล้างครู ชั่วช้าสามานนัก ตอนนั้นข้าน่าจะฟาดมันให้ตายคามือ เซียนยุทธกลด่าด้วยความเจ็บแค้น เห็นเซียนยุทธเฟิงโกรธเกรี้ยวปานนี้มู่ชิงร้วนถึงคอหด ปกติเซียนยุทธเฟิงมักมีท่าทีผ่อนคลายสบายใจ น้อยครั้งที่จะเห็นเขาเสียการควบคุมเช่นนี้ เย่าเฉินก็คือเซียนยุทธเย่า ประมุขหอดาวตกที่ไม่เคยเผยโฉม สหายร่วมเป็นร่วมตายของอาจารย์งั้นเหรอ มู่ชิงล้วนพึมพำเบาๆพลันคลายนึกอะไรขึ้นได้ ตาคู่งามจ้องมองเซียวเหยียนอย่างตื่นตะลึง ประมุขหองั้นเหรอ ได้ยินคำนี้เซียวเหยียนอุทานเสียงฉงน เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเย่าเหลาเป็นประมุขหออันใด หอดาวตกข้ากับเย่าเหลาร่วมกันต่อก้างขึ้น แต่เขาไม่ชอบเรื่องพันนี้ ส่วนใหญ่ข้าเป็นคนดูแลจัดการ แม้หลายปีนี้เขาหายสาบสูญไป แต่ตำแหน่งประมุขยังคงเก็บไว้ดังเดิม เพราะข้ารู้ความสามารถของตาเฒ่านั่น ไม่มีวันเอาชีวิตไปทิ้งโดยง่ายเช่นนี้แน่ เซียนยุทธเฟิงโบกมือไปมาพลางกล่าว เซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยนึกไม่ถึงอาจารย์ยังรั้งตำแหน่งประมุขของหอดาวตกอีกด้วย อย่างนั้นเขาใหญ่ไม่ใช่ นับเป็นคนของหอดาวตกเช่นกันเหรอ เรื่องนี้เอาไว้ก่อนรอข้ากลับไปจะไปปิดประกาศนำจับข้าคิดว่าเจ้าเดรัจฉานหานเฟิงต้องยังมีชีวิตอยู่เมื่อใดที่มันตกสู่ในกำมือข้าข้าจะทำให้มันขออยู่ไม่ได้อยู่ขอตายไม่ได้ตาย เซียนยุทธเฟิงกล่าวเสียงเหี้ยมเกรียมดูท่าพฤติการของหานเฟิงจะสร้างความโกรธแค้นให้เขาถึงที่สุด ประกาศนำจับคงไม่จำเป็นเซียวเหยียนส่ายหน้าแล้วดีดนิ้วขวดหยกใบหนึ่งปรากฏขึ้นเขาใช้นิ้วปาดปากขวดร่างวิญญาณพร่าพรายสายหนึ่งพุ่งขวดออกมาทันที เซียวเหยียนเจ้าต้องการอย่างไรกันแน่ถึงจะยอมเปราะ หลังวิญญาณหานเฟิงลอยออกจากขวดก็แผดคำรามด้วยความเดือดดาลทว่าเสียงแผดยังไม่ทันสิ้นสุดก็หยุดกึกพร้อมกับสีหน้าหวาดผวาสุดขีด หานเฟิง เซียนยุทธเฟิงจ้องมองร่างวิญญาณของหานเฟิงตรงหน้าด้วยแววตาเฉียนเฉียบสองคำที่แฝงกลิ่นอายสังหารเต็มเปี่ยมค่อยๆดังลอดออกจากลายฟัน เซียนยุทธเฟิง หานเฟิงตะลึงลานเมื่อเห็นเซียนยุทธเฟิงตรงหน้าก่อนกรีดร้องเสียงหลงรีบบ่ายหน้าหลบถีทันควัน แววตาเซียนยุทธเฟิงพราวแสงอำมหิตงุ้มฝ่ามือเป็นกรงเล็บปล่อยพลังดูดขุมหนึ่งสูบร่างวิญญาณของหานเฟิงกลับมาจากนั้นตะปบก้านคอไว้แน่นใบหน้าแก่ชราที่เปี่ยมแววเมตตาเป็นนิจบัดนี้น่ากลัวเป็นพิเศษ เดรัจฉานบังอาจลงมือต่ออาจารย์ตัวเองถ้าไม่ใช่เย่าเฉินเจ้าโดนหมาป่าลุมแทะไม่เหลือซากไปนานแล้วเจ้าเดรัจฉานเจ้าสัตว์นรกนิรคุณ เห็นแววตาเซียนยุทธเฟิงเย็นเยือกถึงขั้นแช่แข็งคนได้หานเฟิงพรั่นพรึงสุดขั้วหัวใจเขาเกรงกลัวคนผู้นี้มาโดยตลอดยามนั้นรีบร้องว่าอย่าอย่าฆ่าข้าไม่เกี่ยวกับข้าข้าถูกพวกตำหนักเจดพูดบีบบังคับ ตำหนักเจดพูดงั้นเหรอได้ยินชื่อนี้เซียนยุทธเฟิงสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อย เฟิงเราเป้าหมายของตำหนักเจดพูดก็เหมือนที่จะอยู่ที่พลังจิตวิญญาณของอาจารย์และตอนนี้อาจารย์ก็ตกอยู่ในกำมือพวกมันเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนบอกเสียงเศร้าซึม เกี่ยวข้องกับเจ้าบัดซบพวกนั้นจริงด้วยเซียนยุทธเฟิงเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันหลังการสืบเสาะมาหลายปีเขาค้นพบเรื่องราวบางอย่างของตำหนักเจดพูดเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าผู้ลงมือต่อเย่าเหลาจะเป็นพวกไปไม่ไปผุดไปเกิดกลุ่มนี้ เจ้าเดรัจฉานนี่เหลือไว้ไม่ได้เช่นกัน รังสีพิฆาตวาบขึ้นในดวงตาเซียนยุทธเฟิงถลึงมองหานเฟิงอย่างเครียดแค้นปีนั้นต่อให้เป็นตำหนักเจดพูดใครจะต่อกรกับเย่าเฉิงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างไรฝ่ายหลังก็มีมิตรสหายทั่วแดนตอนนั้นผู้แก่งกล้ารุ่นรายคามหลายคนล้วนมีความสัมพันธ์อันดีกับเขาบวกกับฐานะนักปรุงโอสถแค่ยกมือเบาๆพลังปลุกระดมนั้นต่อให้เป็นตำหนักเจดพูดก็ต้องใคร่ครวญซ้ำสองแต่สุดท้ายเย่าเฉินกลับหายตัวไปกระทันหันชัดเจนว่าเป็นเพราะภายในมีหนอนบ่อนไส้ถึงทำให้เขาไม่มีโอกาสเรียกระดมผู้ช่วยและหนอนบ่อนไส้ตัวนี้นอกจากเจ้าเดรัจฉานหานเฟิงยังจะมีใคร เฟิงเหล่ารอก่อนพวกเรายังต้องใช้หานเฟิงนำทางจึงจะค้นหาตำหนักย่อยซึ่งเป็นที่คุมขังของเย่าเหลาพบ ตอนนี้ยังไม่ควรฆ่ามัน เซียวเหยียนรีบท้วง สิ่งที่ตำหนักเจดพูดต้องการ เกรงว่าคงไม่ใช่แค่จิตวิญญาณของเย่าเฉิน บางทีพวกมันอาจอยากได้ฝีมือปรุงยาของเขาด้วย ปีนั้นข้าระแคะระคายมาว่าตำหนักเจดพูดลอบดำเนินการแผนการใหญ่แผนหนึ่ง และแผนการนี้จำเป็นต้องใช้นักปรุงโอสถจำนวนมาก ในมหาสงครามช่วงชิงถ้ำคฤหาสน์ดึกดำบรรพ์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งทวีปมัชฉิม ข้ากับเย่าเฉินเคยประมือกับตำหนักเจดพูด คิดว่าเขาคงถูกจับตามองตั้งแต่ตอนนั้น เซียนยุทธเฟิงพยักหน้าเบาๆ ครุ่นคิดชั่วขณะก่อนกล่าวโผงขึ้น ถ้ำคฤหาสน์ดึกดำบรรพ์เหรอ ได้ยินคำนี้เซียวเหยียนอุทานพิศวง เป็นเหตุการณ์ครึกโครมที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ถ้ำคฤหาสน์แห่งนั้นเป็นสิ่งที่หลงเหลือตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ปีนั้นดึงดูดผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธขึ้นไปกว่าครึ่งหนึ่งของทวีปมัชฉิมทีเดียว แต่ขุมสมบัติในนั้นก็ชวนให้ผู้คนสะทกสะท้านจริงๆ เคล็ดวิชาเผาไหม้ที่เจ้าฝึกเย่าเหราก็ได้มาจากที่นั่น เซียนยุทธเฟิงถอนใจเฮือกหนึ่งก่อนกล่าว อัศจรรย์ใจเป็นคำลบสอง เซียวเหยียนอดสูดหายใจเบาๆไม่ได้ ที่แท้เคล็ดวิชาเผาไหม้ก็คือได้มาจากถ้ำคฤหาสน์ที่ว่านั่น ตอนนี้ตะเฒ่าถูกขังอยู่ที่ใด เซียนยุทธเฟิงมองที่หานเฟิงด้วยแววตาเย็นเฉียบขณะถาม เมืองเมิ่งเฉิง ตะวันตกของทวีปมัชฉิม ที่นั่นมีตำหนักย่อยแห่งหนึ่งของตำหนักเจดพูด อาจารย์เย่าเฉินถูกขังอยู่ที่นั่น หานเฟิงลังเลนิดหนึ่งก่อนตอบ เมืองมิ่งเฉิง ไม่คิดเลยว่าที่นั่นจะมีตำหนักย่อยของตำหนักเจดพูดอยู่ด้วย เซียนยุทธเฟิงขมวดคิ้วแล้วถามต่อ ที่นั่นมีผู้อาวุโสเซียนยุทธกี่คน หนึ่งคน ดวงตาหานเฟิงทอประกายขึ้น กล่าวตอบเบาๆ เจ้านึกว่าข้าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตำหนักเจดพูดเลยสักนิดใช่หรือไม่ พอฟังเซียนยุทธเฟิงกลับแค่นหัวเราะ ตำหนักย่อยแต่ละแห่งของตำหนักเจดพูด อย่างน้อยที่สุดต้องมีหัวหน้าและรองหัวหน้าเป็นผู้อาวุโสระดับเซียนยุทธ หนำซ้ำที่นั่นยังต้องเป็นสถานที่คุมขังบุคคลสำคัญอย่างเย่าเฉิน ผู้อาวุโสคนหนึ่งงั้นเหรอ ดูเหมือนเจ้ายังสันดานชั่วช้าไม่เปลี่ยน ได้ยินคำพูดของเซียนยุทธเฟิงหานเฟิงสะดุ้งเล็กน้อย ส่วนเซียวเหยียนกลับสีหน้าเครียดขรึม เกือบหลงกลเจ้าตัวบัดซบนี่เสียแล้ว ผู้อาวุโสระดับเซียนยุทธสองคน นี่หาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่1+1 ผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธสองคนสามารถต่อกรกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งบางกลุ่มในทวีปมัชฉิม หากเขาไม่ได้เจอเซียนยุทธเฟิง แล้วทะเลอทะล่าบุกไปเมืองมิ่งเฉิงตามลำพังนั้น คงไม่ต่างจากทุ่มตัวเข้าแห เก็บมันไว้ก่อน วันหน้าอาจมีประโยชน์ใช้สอย เซียนยุทธเฟิงมองหานเฟิงที่เนื้อตัวสั่นเทาไม่หยุดด้วยแววตาเหยียบเย็น แค่นหัวเราะคำหนึ่งแล้วเหวี่ยงให้เซียวเหยียน รับร่างวิญญาณของหานเฟิงไว้เซียวเหยียนพยักหน้า หัวเราะเสียงเย็นขณะยัดลงขวดหยก ดีดนิ้วคราหนึ่ง เปลวเพลิงไร้สภาพพุ่งตามลงไป พลันเสียงโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง นิ้วมือปราดบนปากขวดปิดกั้นเสียงกรีดร้องนั้น ก่อนเก็บลงแหวนบรรจุ ลองดูว่าหมอนี่จะรอดชีวิตจากการแผดเผาของเพลิงหฤทัยดาวตกได้หรือไม่ เฟิงเหล่า ตอนนี้ทำอย่างไรดี เซียวเหยียนนิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนถาม เรื่องนี้ไม่อาจวู่วามจะกระโตกกระตากไม่ได้เพราะถ้าตำหนักเจดพูดย้ายเย่าเฉินไปที่อื่นใครจะสืบหาอีกจะลำบากกว่าเดิมเจ้าสงบใจไว้สักพักก่อนข้าจะส่งคนไปตรวจสอบที่เมืองมิ่งเฉิงรอให้ชัดแจ้งถึงขุมกำลังของตำหนักย่อยที่นั่นเรียบร้อยแล้วค่อยลงมือก็ไม่สายรอยโทสะบนหน้าเซียนยุทธเฟิงค่อยๆจางหายเขาครุ่นคิดชั่วขณะกล่าว แต่ถ้าล่าช้าเสี่ยวเหยียนปริวิตก ไม่ต้องห่วงคนที่ปรุงโอสถได้ดีเท่าเย่าเฉิงมีอยู่ไม่มากตำหนักเจดพูดไม่กล้าทำร้ายเขาแน่นอนเซียนยุทธเฟิงกล่าวอย่างใจเย็นพอฟังเซียวเหยียนผงกศีรษะตำหนักเจดพูดมีขุมกำลังมากมายไม่ควรตีหญ้าให้งูตื่น ถัดจากนี้ข้าจะกลับหอดาวตกก่อนจากนั้นเริ่มสืบเรื่องของตำหนักเจดพูดและเจ้าล่ะ เซียนยุทธเฟิงถามเซียวเหยียนนิ่งคิดเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าจะไปภาคกลางของทวีปมัชฉิมก่อนตอนนี้ห่างจากงานชุมนุมโอสถของหอคอยโอสถอีกแค่1 ปีเท่านั้นข้าจะไปเข้าร่วมงานนี้ งานชุมนุมโอสถงั้นเหรอเซียนยุทธเฟิงอุทานแปลกใจก่อนแย้มยิ้มกล่าวว่าเช่นนั้นก็ดีตอนนั้นตาเฒ่าเย่าเฉินก็มีหน้ามีตาขึ้นมาเพราะตำแหน่งผู้ชนะเลิศของงานชุมนุมโอสถเจ้าในฐานะที่เป็นศิษย์ย่อมไม่อาจเสื่อมเสียชื่อเสียงเขาอีกอย่างเท่าที่ข้ารู้ผู้ที่ติด10 อันดับแรกของงานชุมนุมโอสถคราวนี้จะได้รับคุณสมบัติไปยึดครองเพลิงอัคนีตรีสหัสด้วยสิ่งนี้กระมังที่ดึงดูดใจเจ้ามากที่สุดน่ะ เซียวเหยียนระบายยิ้มกลับมิได้โต้แย้งหลังเลื่อนสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเขายิ่งรู้สึกถึงความลำบากในการเพิ่มลำดับพลังฝีมือมากขึ้นเวลานี้เขาคุ้มครองตัวเองได้หากประสบกับผู้แก่งกล้าอย่างเฟยเทียนแต่ผู้แก่งกล้าของตำหนักเจดพูดกลับเหนือชั้นกว่าเฟยเทียนอย่างเทียบไม่ติดฉะนั้นเขาต้องคว้าเพลิงอัคนีตีสหัสมาได้อย่างโรยเร็วเช่นนั้นต่อให้ไปต้องประจันหน้ากับผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธบางทีอาจพอต่อกรได้ เห็นเซียวเหยียนตัดสินใจแน่วแน่เซียนยุทธเฟิงไม่กล่าวอันใดครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วเอาหยกโบราณชิ้นหนึ่งออกจากแหวนบรรจุยื่นส่งให้เซียวเหยียน เจ้าเก็บหยกดารกะนี้ไว้ภายหน้าข้าสามารถอาศัยเจ้าสิ่งนี้ตามหาเจ้าหากประสบปัญหาใดที่แก้ไม่ตกก็บีบมันให้แตกข้าจะรับรู้ได้ทันที เซียวเหยียนพยักหน้ารับหยกโบราณชิ้นนั้นไว้อย่างขึงขังแล้วเก็บลงแหวนบรรจุประสานมือต่อเซียนยุทธเฟิง ขอบคุณเฟิงเรา เซียนยุทธเฟิงหัวเราะพลางโบกมือตบไหล่เซียวเหยียนเบาๆพลางกล่าว เย่าเฉินสามารถมอบเคล็ดวิชานั้นให้เจ้าแสดงว่าเขาไว้วางใจเจ้ามากคิดถึงปีนั้นเจ้าเดรัจฉานหานเฟิงอยากได้เคล็ดวิชานี้แทบตายเย่าเฉินยังไม่ถ่ายทอดให้เลย เซียวเหยียนพยักหน้าเงียบงันเย่าเหลาอุทิศชีวิตจิตใจเพื่อเขาไม่รู้เท่าไหร่จุดนี้เขาตระหนักแก่ใจดีเพราะฉะนั้นเขาปฏิบัติต่อเย่าเหลาเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าหลายปีนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งพละกำลังที่ช่วยชีวิตเย่าเหลาเขาเองก็ทุ่มเทตามลำพังอย่างมากมายมหาศาลเช่นกัน เส้นทางแห่งการฝึกตนที่โดดเดี่ยวและแห้งแล้งแต่เซียวเหยียนก็อดกลั้นฟันฝ่ามาได้เขาสามารถก้าวเดินจากเศษสวะประจำตระกูลในปีนั้นจนถึงทุกวันนี้ความทุกข์ยากที่ต้องเผชิญคือสิ่งที่คนทั่วไปไม่มีวันเทียบได้บุคคลอย่างเฟิ่งชิงเอ๋อหรือถังอิงพรสวรรค์ล้ำเลิศโดดเด่นก็จริงแต่เบื้องหลังยังมีกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่สนับสนุนทว่าเซียวเหยียนกลับได้แต่พึ่งเย่าเหลาและความอุตสาหะของตนเอง รอข้ากลับถึงหอดาวตกจะรีบสืบเรื่องตำหนักย่อยในเมืองมิ่งเฉิงให้ได้โดยเร็ว มันอ่านว่าอะไรหมิงเฉิงโอเค ชอช้างกับชอชิงนี่มันนะลิ้นผมก็แข็งๆนะ <laughs> ระหว่างนี้จะลอบติดต่อคนที่เคยมีไมตรีอันดีกับเย่าเฉินถ้าเรียกรวมพลพวกเขาได้ชิงตัวเย่าเหลากลับมาก็ไม่ใช่เรื่องยากเซียนยุทธเฟิงกล่าว แม้ขุมกำลังของหอดาวตกไม่อ่อนด้อยแต่เทียบกับกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่อย่างตำหนักเจดพูดยังคงมีความแตกต่างกันพอสมควรยิ่งกว่านั้นตำหนักเจดพูดลี้ลับสุดอย่างไม่มีใครล่วงรู้ขุมกำลังที่แท้จริงหากเตรียมตัวไม่ดีสุดท้ายไม่เพียงช่วยเย่าเหลาออกมาไม่ได้หอดาวตกจะพลอยพินาศไปด้วย เซียวเหยียนผงกศีรษะเห็นด้วยขุมกำลังของตำหนักเจดพูดน่ากลัวปานใดเขากระจ่างแจ้งแก่ใจเช่นกันย่อมทราบว่าเรื่องนี้ไม่อาจใจร้อนวู่วามหนึ่งหมากเดินพลาดเกรงจะปาชัยทั้งกระดาน เอาละเวลาไม่คอยท่าข้าอยู่นานไม่ได้เจ้าจำไว้ต่อไปตัวคนเดียวต้องเพิ่มความระมัดระวังเท่าที่ข้าประเมินเฟิงชิงเอ๋อต้องไม่ยอมเลิกลาเรื่องโลหิตหงสาบรรพกาลได้โดยง่ายเป็นแน่ฉะนั้นเจ้าต้องระวังให้ดีอย่างไรเผ่าหงสาอสูรฟ้าก็มิใช่ใครๆจะตอแยได้หากเจอโจทย์ยากจะขยี้ ยากจะจัดการก็ขยี้หยกที่ข้าให้ไว้เซียนยุทธเฟิงกล่าวเตือนเซียวเหยียนพยักหน้าประสานมือคำนับเซียนยุทธเฟิงพยักหน้ากับหลินเยี่ยนทั้งสองคนโยกกายกระโจนเข้าหลังอินทรีลงสู่แผ่นดินอย่างว่องไว มองดูเซียวเหยียนสองคนทะยานลงไปเซียนยุทธเฟิงถอนใจเฮือกหนึ่งทอดตามองดูทิศตะวันตกของทวีปมัชฉิมพึมพำว่า ตาเฒ่าในที่สุดก็ได้ข่าวคราวของเจ้าสักทีวางใจเถอะคราวนี้ข้าจะช่วยเจ้าออกมาให้ได้จบคำแขนเสื้อตวัดวูบกระแสลมกรอตัวเสียงอินทรีกู่ร้องกังวานโหมกระพือปีกยักษ์เป็นลมคลั่งสายหนึ่งลาลับจากเวหาด้วยความเร็วสูง เหนือยอดเขาพวกเซียวเหยียนสองคนล่อนลงบนยอดไม้ต้นหนึ่งแงนหน้าเงยมองทิศที่เซียนยุทธเฟิงกลับไปเซียวเหยียนกำหมัดช้าๆนับว่าตามหาเซียนยุทธเฟิงพบแล้วต่อไปเขาจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ส่วนลายพิษอสูรในกายด้วยพลังฝีมือของเขาในตอนนี้เขาสามารถจัดการได้ด้วยตนเองตรงนี้ผมกำลังคิดอยู่เลยนะว่าทำไมไม่ให้จัดการนะครับ แม้ไม่อาจหล่อหลอมในคราวเดียวได้ทั้งหมดทว่าตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นปราณยุทธที่บรรจุอยู่ในลายพิษอสูรนั้นแข็งกร้าวเกินไปกลืนกินคำเดียวกลับไม่มีผลดีต่อเขามากนักการหล่อหลอมอย่างค่อยเป็นค่อยไปเหมือนจะเหมาะสมกับเขามากกว่า เซียวเหยียนตอนนี้เจ้าวางแผนจะไปที่ใดหลินเยี่ยนทอนสายตากลับมาหันยิ้มถามเซียวเหยียน หอคอยโอสถอยู่เมืองไหนเซียวเหยียนกระแอมคาหนึ่งสายตาเหลียวมองโดยรอบก่อนถามอย่างกระดากเขารู้ว่าหอคอยโอสถตั้งอยู่ใจกลางทวีปมัชฉิมกลับไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัด พอฟังหลินเยี่ยนกรอกตาใส่ทันทีหอคอยโอสถแห่งทวีปมัชฉิมแทบไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนึกไม่ถึงเซียวเหยียนกลับเอ่ยถามประโยคนี้ออกมา สถานที่ตั้งของหอคอยโอสถมีชื่อว่าเมืองต้านเฉิงที่นั่นคือสถานที่ซึ่งมีนักปรุงโอสถมากที่สุดในมหาพิภพพื้นที่รัศมีพันลี้รอบเมืองต้านเฉินคือเหตุอิทธิพลของหอคอยโอสถผู้คนเรียกขานกันว่าแดนโอสถตรงนี้ห่างจากเมืองต้านเฉินค่อนข้างไกลต่อให้ใช้รูหนอนอย่างน้อยก็ต้องกินเวลา1 เดือนหลินเยี่ยนแบมือบอก เช่นนั้นเจ้านำทางแล้วกันหาเมืองที่มีรูหนอนก่อนจากนั้นเร่งไปเมืองต้านเฉินกันเซียวเหยียนยิ้มบอกมีคนนำทางจะสะดวกขึ้นมากและเขาก็ไม่ต้องตะลอนไปทั่วเมืองเหมือนแมลงวันไร้หัวถึงแม้ตอนนี้ยังห่างจากงานชุมนุมโอสถอีกนานแต่เขาอยากตามหาเซี่ยวอี้เซียนกับจือเหยียนให้เจอก่อน หลินเยี่ยนพยักหน้าเจ้าอยากไปร่วมงานชุมนุมโอสถใช่ไหมตระกูลหลิวชิงก็อยู่แถบนั้นพอดี หลิวชิงงั้นเหรอได้ยินชื่อที่คุ้นหูเซียวเหยียนอดผุดยิ้มไม่ได้เมื่อนึกถึงสหายที่ผ่าเผยตรงไปตรงมาคนนี้ หมอนั่นคิดถึงเจ้าเช่นกันมักบ่นถึงเจ้าบ่อยๆแต่ตอนนี้เขาเป็นประมุขตระกูลมาดใหญ่โตไม่เบาแต่โดนพวกตาแก่ของตระกูลข่มตลอดนี่ทำให้ข้าหงุดหงิดมากหลินเยี่ยนเล่ายิ้มยิ้ม ถ้าเป็นทางผ่านก็แวะไปหาหมอนั่นสักเที่ยวก็ได้เซียวเหยียนยิ้มบอกเขาก็คิดถึงสหายเก่าๆที่เคยอยู่ในสำนักในด้วยกันหลินเยี่ยนพยักหน้าแผ่นหลังกระตุกวูบปีกบางยุดเกลียดกลางออกปีกคู่พอกระพือกลายเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งปราดออกไปเซียวเหยียนยกเท้าเหยียบย่างกลางอากาศไล่ตามหลังไปติดๆที่นี่คือโลกอันอัศจรรย์พันลึกผืนหนึ่งเหนือเวหาลิบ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 มักอบอวลด้วยเมฆหมอกสุดคณานับราวกับแดนสวรรค์ก็มิปานยิ่งกว่านั้นพลังงานในพสุธาอากาศแถบนี้หนาแน่นเป็นพิเศษหากฝึกยานที่นี่ต้องได้รับผลดีมากกว่าที่อื่นแน่นอน ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยทิวเขาสูงชันเรียงรายบางครั้งบนท้องฟ้ายังมีลำแสงหลายสายโฉบผ่านพร้อมกับแผ่ซ่านกลิ่นอายแกร่งกร้าวออกมาจางๆกลิ่นอายระดับนี้หากวางไว้ที่อื่นจะเรียกสายตาผู้คนได้ไม่น้อยใต้ชั้นหมอกหนามียอดเขาสูงลิ่วลูกหนึ่งยอดเขาประหนึ่งกระบี่พุ่งเสียดเมฆาเงยมองขึ้นไปเพียงเห็นม่านเมฆหมอกลอยฟุ้งอยากจะแลเห็นส่วนยอดของมัน จุดสูงสุดของยอดเขาที่อบอวลด้วยมวลหมอกมีศิลามันปราบก้อนหนึ่งเหนือก้อนศิลามีเงาอรชรสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิสองมือประสานท่าฝึกญาณห่วงหายใจเข้าออกมีกระแสปานเป็นสายๆเวียนวนตรงปลายจมูกตลอดเวลา เงาอรชรสวมชุดสีเขียวไม่สวยหรูแต่สะท้อนความละมุนละไมที่ชวนให้ผู้คนชื่นตาชื่นใจ เอวที่คอดกิ่วนั้นผูกรัดด้วยแพรไหมสีม่วงอ่อนเส้นหนึ่งหลวมๆเลื่อนสายตาขึ้นจะเห็นดวงหน้าสวยสดที่งดงามไม่แพ้เฟิ่งชิงเอ๋อดวงตาที่เยือกเย็นลุ่มลึกชวนให้ผู้คนนึกโกรธไม่ลง สตรีที่เพียบพร้อมเช่นนี้และดูไปคล้ายนางสวรรค์มาจุติยังโลกมนุษย์ตลอดทั้งล่างสะท้อนกลิ่นอายราวพิสุทธิ์เหนือโลกีทำให้ผู้คนได้แต่ชะเง้อมองอยู่ห่างๆสตรีที่บรรเจิดเลิศล้ำปานนี้บุรุษบางคนอยู่ต่อหน้ายังต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ พลังงานฟ้าดินอันหนาแน่นโดยรอบล้วนวนเวียนอยู่ข้างกายสตรีประหนึ่งดาวล้อมเดือนก็มิปานหลั่งไหลเข้าในกายตามความรู้สึกนึกคิดของนางตลอดเวลา การฝึกที่เงียบสงบนี้ดำเนินอยู่ราว1 ชั่วโมงสตรีลืมตาขึ้นช้าๆเปลวเพลิงสีอำพันกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งออกพลานุภาพอันแปลกประหลาดแผ่กระจายจากหลังการปรากฏขึ้นของเปลวเพลิงสีอำพัน ภายใต้พลานุภาพแปลกประหลาดนี้แม้กระทั่งพลังงานฟ้าดินโดยรอบยังเปลี่ยนเป็นติดขัดชะงักงันส่อแววระส่ำระสายเล็กน้อยสตรีลุกยืนแช่มช้อยเรือนร่างสูงระหงเย้ายวนใจเป็นพิเศษนางพิงหน้ามาเล็กน้อยปลายมองด้านหลังแวบหนึ่งคลี่ยิ้มเบาบางพลางกล่าวหลิงเหล่าออกมาเถอะ รอยยิ้มนั้นประกอบด้วยความงามอันสวยซึ้งตรึงตาดูเหมือนแม้กระทั่งพสุธาอากาศโดยรอบยังแจ่มกระจ่างสว่างไสวขึ้นเพราะเหตุนี้ขณะสตรีจบคำเงามืดตรงมุมหนึ่งด้านหลังขยุกขยิกช้าๆก่อนกลายร่างเป็นเงาแก่ชราโค้งคำนับสตรีอย่างนอบน้อมยิ้มกล่าวว่า ญาณสัมผัสของคุณหนูนี่น่ากลัวขึ้นทุกวันข้าเพิ่งรู้ถึงที่นี่ก็ถูกจำสัมผัสได้ท่านแล้ว สำหรับคันปั้นยอเล็กๆนี้สตรีตอบรับไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธยกมือนวลผ่องปัดปอยผมที่ปลิวตกลงมาหลิงเหล่ามาที่นี่ใช่มีธุระหรือไม่ แฮ่หากไม่มีธุระเราผู้เฒ่าไหนเลยจะกล้ามารบกวนการฝึกของคุณหนูล่ะ เงาร่างนั้นเงยศีรษะขึ้นเผยใบหน้าแก่ชราปรากฏว่าเป็นหลิงอิงที่เคยให้ความคุ้มครองเซียวเหยียนในอดีตส่วนสตรีที่งามล้ำเหนือโลกีตรงเบื้องหน้านี้นอกจากสวินเอ๋อที่เซียวเหยียนทวินหาทุกเช้าค่ำแล้วยังจะเป็นผู้ใดอีก เรื่องในตระกูลข้าไม่สนใจสวินเอ๋อเอ่ยลอยๆนางยกมือขึ้นหมอกกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันบนอุ้งมือและกลายเป็นใบหน้าหล่อใสของบุรุษผู้หนึ่งนางนิ่งมองใบหน้านั้นบนดวงหน้างามพิสุทธิ์ปรากฏรอยยิ้มหวานที่ยากจะพบผ่าน ได้ยินเช่นนั้นหลิงอิงหัวเราะคำหนึ่งก่อนเย้าว่า ข้าคิดว่าคุณหนูต้องสนใจสิ่งที่ข้าจะเล่านี้แน่นอน สายตาสวินเอ๋อยังคงจับนิ่งบนใบหน้าบุรุษที่ผลึกขึ้นจากหมอกควันได้ยินคำพูดของหลิงอิงตาคู่งามกรอกมองเขาแวบหนึ่งระบายยิ้มกล่าวว่า ขอให้เป็นเช่นนั้นพูดมาเถอะหลิงอิงกระแอมเบาๆก่อนกล่าวเนิบช้า จากข่าวคราวที่ข้าได้รับมาล่าสุดทวีปมัดฉิมเหนือปรากฏบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งขึ้นชื่อว่าเซียวเหยียน ฟู ใบหน้าที่ผนึกขึ้นจากหมอกควันมาลายหายเงาล่างสูงละหงรันจวนใจนั้นคล้ายสั่นไหวเบาๆอึดใจถัดมาสตรีสูดอากาศเย็นฉ่ำเบาๆกล่าวเสียงแผ่ว แน่ใจหรือไม่ ตามความคิดของข้า9 ใน 10 ส่วนต้องเป็นเขาสตรีหมุนกายขวับดวงพักงามพิสุทธิ์นั้นบัดนี้ฉายฉาบด้วยแววปิติที่น้อยครั้งจะได้เห็นนางโถมปราดลงจากยอดเขาฝีเท้าเด็ดเดี่ยวมั่นคงปราศจากความลังเล มีคำสั่งลงไปข้าจะออกนอกพิภพกู เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 6 สิโอเค
虚伪体能后
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
到不破入世之魔。
我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言无边。